เนื้อหาต่อไปนี้เป็นท่าไม้ตายของเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับครับ หลายๆ คนเจอกระบวนท่านี้เข้าไปเนี่ยถึงกับเบือนหน้าหนีเลยครับ เพราะปัญหาของมันคือการที่น้องไม่สามารถมองเห็นไฟฟ้าได้ด้วยตาเปล่า การอธิบายรูปร่างหน้าตาของไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ที่คณิตศาสตร์ล้วนๆ แต่ถ้าน้องเปิดใจยอมรับมันสักหน่อยหนึ่งเนี่ยผมการันตีเลยครับว่ามันเข้าใจได้ง่ายซะยิ่งกว่าคนที่ไม่ได้เปิดใจให้น้อง เรื่องนี้ confirm ได้เลยครับ ต่อให้น้องมีสมการคณิตศาสตร์สัก 10 ล้านบรรทัด คนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ถูกใจหรอกครับ I know physics a little ตอนที่ 19 ไฟฟ้ากระแสสลับ part ที่ 2 แผนภาพเฟสเซอร์ ใน part ที่แล้วน้องได้รู้จักกับไฟฟ้ากระแสสลับที่มีความแตกต่างจากไฟฟ้ากระแสตรงตรงที่มันสามารถกลับไปกลับมาได้ด้วยความถี่ใช่ไหมครับ ดังนั้นสมการของกระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าจะถูกอธิบายด้วยกราฟไซน์ทีนี้ถ้าโหลดของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเป็นความต้านทาน R ธรรมดาตัวหนึ่งเนี่ยจะทำให้กระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าที่เป็นกราฟไซน์เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันครับหมายความว่าถ้าเทียบด้วยเวลาแล้วกราฟไซน์จะเกิดขึ้นพร้อมกันเป๊ะขนาดสูงสุดหรือว่าค่าแอมพลิจูดอาจจะไม่เท่ากันแต่ความเป็นกราฟไซน์จะซ้อนกันได้พอดีเลยครับและเราจะอธิบายการเกิดขึ้นพร้อมกันของกราฟไซน์ตัวนี้ในรูปแบบของแผนภาพเฟสเซอร์ครับอธิบายแผนภาพเฟสเซอร์ง่ายๆครับมันคือการเปลี่ยนค่าของกราฟที่ขึ้นลงตามเวลาให้อยู่ในรูปแบบของลูกศรที่หมุนอยู่ในวงกลมครับโดยตำแหน่งของลูกศรที่อยู่ในวงกลมนั้นจะสะท้อนไปที่ขนาดที่อยู่บนแนวแกน y ของกราฟไซน์และจะวนซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับกราฟไซน์เลยครับซึ่งเหตุผลที่เราต้องใช้แผนภาพเฟสเซอร์ในการอธิบายไฟฟ้ากระแสสลับนั่นคือเราต้องการรู้ว่ากระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าเกิดขึ้นพร้อมกันหรือเปล่าซึ่งในกรณีของโหลดที่เป็นความต้านทานธรรมดาเนี่ยกระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าจะเกิดขึ้นพร้อมกันครับดังนั้นเมื่อเขียนแผนภาพเฟสเซอร์เพื่อเปรียบเทียบกระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าเราจะเอาตำแหน่งของหัวลูกศรในวงกลมมาเขียนแบบนี้ครับเพื่อเป็นการบ่งบอกว่ากระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้ามันเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างในภาพนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันที่ตำแหน่ง0เรเดียนครับส่วนความยาวของลูกศรก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของแอมพลิจูดของกราฟตัวนั้นๆครับ ทีนี้โหลดความต้านทานธรรมดาเนี่ยน้องอาจยังไม่เห็นความสำคัญของเฟสเซอร์ครับดังนั้นขอเชิญพบกับความปวดหัวที่แท้จริงนั่นคือโหลดตัวเก็บประจุและโหลดตัวเหนี่ยวนำครับถ้าน้องยังจำกันได้ตัวเก็บประจุมีหน่วยเป็นฟารัดและตัวเหนี่ยวนำมีหน่วยเป็นเฮนรี่แต่ในเรื่องนี้เราจะเปลี่ยนโหลดพวกนี้ให้กลายเป็นความต้านทานในหน่วยโอห์มครับอย่างตัวเก็บประจุเราจะเปลี่ยนเป็นความต้านทานเชิงความจุด้วยสมการ1ส่วนโอเมก้า C ครับส่วนตัวเหนี่ยวนำเราจะเปลี่ยนเป็นความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำด้วยสมการโอเมก้า L ทั้งนี้ในสมการ2ตัวนี้ลองดูให้ดีๆครับความต้านทานเชิงความจุและความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำมีความแตกต่างจากความต้านทานธรรมดาเพราะมันขึ้นอยู่กับความถี่ของระบบไฟฟ้าผ่านตัวแปรโอเมก้าเท่ากับ 2 พาย f ครับลองย้อนกลับไปที่วงจรไฟฟ้ากระแสตรงสักหน่อยหนึ่งไฟฟ้ากระแสตรงคือระบบไฟฟ้าที่ไม่มีความถี่ครับหรือก็หมายความว่าความถี่เท่ากับ0ดังนั้นถ้าเกิดเราแทนความถี่เท่ากับ0ลงในค่าความต้านทานเชิงความจุเนี่ยค่าความต้านทานเชิงความจุจะกลายเป็น infinity ครับหมายความว่ามันเยอะมากจนกระแสผ่านไม่ได้เหมือนกับมันเปิดวงจรอยู่ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับตัวเก็บประจุที่เราเคยเรียนในเรื่องไฟฟ้ากระแสตรงครับที่เมื่อเราจ่ายกระแสไฟฟ้าในระยะเวลาหนึ่งจนประจุเต็มตัวเก็บประจุก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกับการเปิดวงจรที่กระแสไฟฟ้านั้นจะหยุดไหลครับและในทางกลับกันถ้าเกิดเราแทนความถี่เท่ากับ0ลงในความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำก็จะมีค่าเท่ากับ0ครับหมายความว่าถ้าจ่ายกระแสไฟฟ้าไปพักหนึ่งตัวเหนี่ยวนำก็จะแสดงพฤติกรรมลัดวงจรหรือก็คือการเป็นเส้นสายเปล่าๆที่ไม่มีความต้านทานครับ แต่ถ้าเกิดน้องนำตัวเก็บประจุและตัวเหนี่ยวนำมาเจอกับวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยพฤติกรรมของกระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้าจะเปลี่ยนไปครับมาเริ่มต้นกันที่โหลดตัวเก็บประจุครับกระแสไฟฟ้าจะมีเฟสนำแรงดันไฟฟ้าอยู่ 90 องศาหรือว่าพายส่วน2เรเดียนหรือถ้ามองในกราฟไซน์กระแสไฟฟ้าจะเกิดก่อนแรงดันไฟฟ้า 90 องศาครับและในแผนภาพเฟสเซอร์ถ้าเราตั้งให้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่มุม0องศากระแสไฟฟ้าจะนำแรงดันไฟฟ้าอยู่ 90 องศาครับดังนั้นเราสามารถเขียนสมการแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่ตัวเก็บประจุได้ดังนี้ครับซึ่งในฝั่งของกระแสไฟฟ้าที่นำอยู่ 90 องศาหรือว่าพายส่วน2เรเดียนเนี่ยจะบวกไปพายส่วน2เพื่อบอกว่านำไป 90 องศา โดยตัวนี้จะมาจากหน้าตาที่แท้จริงของสมการกราฟไซน์ครับนั่นก็คือแอมพลิจูดคูณกับไซน์โอเมก้าทีบวกลบค่าฟีครับซึ่งค่าบวกลบฟีตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่ากราฟที่เราสนใจมีจุดเริ่มต้นเกิดก่อนหรือเกิดหลังกี่องศาครับ ทีนี้เราลองมาดูกันที่โหลดตัวเหนี่ยวนำครับถ้าเรากำหนดให้แรงดันไฟฟ้ามีเฟสเริ่มต้นที่0องศากระแสไฟฟ้าจะเกิดตามหลังแรงดันไฟฟ้า 90 องศาหรือว่าพายส่วน2เรเดียนครับทำให้แผนภาพเฟสเซอร์มีหน้าตาเป็นแบบนี้และสมการของกระแสไฟฟ้าที่ตัวเหนี่ยวนำก็จะมีค่าฟีเท่ากับลบพายส่วน2ครับเพื่อเป็นการบ่งบอกว่ากระแสไฟฟ้ามีเฟสตามหลังอยู่ 90 องศาครับ ซึ่งเมื่อเราเขียนในรูปแบบสรุปแล้วทั้งการที่นำ 90 องศาหรือตาม 90 องศาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของสมการอยู่ครับและการพิสูจน์สมการก็ไม่ยากด้วยแต่มันมีความเป็นคณิตศาสตร์สูงครับกลัวหลายคนจะหนีหายไปซะก่อนดังนั้นผมจึงมาพร้อมกับวิธีท่องจำครับนั่นคือคำว่า civil ใน 3 ตัวแรกของคำคือ CIV เป็นการบ่งบอกว่าถ้าโหลดเป็นตัว C หรือตัวเก็บประจุการเขียนตัว I จะมาก่อนตัว V ครับซึ่งก็แปลว่ากระแสไฟฟ้าจะนำแรงดันไฟฟ้าอยู่ 90 องศาส่วนอักษร 3 ตัวหลังคือ VIL ให้จำว่าถ้าโหลดเป็นตัว L หรือว่าตัวเหนี่ยวนำการเขียนตัว V จะมาก่อนตัว I ครับแปลว่ากระแสไฟฟ้าจะตามหลังแรงดันไฟฟ้าอยู่ 90 องศากด pause หน้านี้สักครู่แล้วลองทำความเข้าใจดูนะครับและถ้าเกิดอยากเข้าใจมากขึ้นลองมาทำโจทย์กันดีกว่าครับ มาดูกันที่ข้อแรกครับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์ต่อกับตัวเก็บประจุที่มีความจุ 0.5 ไมโครฟารัดทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า 3.14 มิลลิแอมแปร์จงหาความต่างศักย์ที่ตกคล่อมตัวเก็บประจุครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือกระแสไฟฟ้า RMS ครับ ดังนั้นสิ่งที่เราตามหาคือแรงดันไฟฟ้า RMS ด้วยเช่นกัน ทีนี้จากเรื่องไฟฟ้าที่ผ่านมาน้องอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับสมการ V เท่ากับ IR ใช่ไหมครับ และเราจะเปลี่ยนความต้านทานธรรมดาตัวนี้ให้กลายเป็นความต้านทานเชิงความจุ เพื่อหาความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ตกคล่อมตัวเก็บประจุครับ โดยความต้านทานเชิงความจุมีสมการคือ 1 ส่วนโอเมก้า C และโอเมก้ามีค่าเท่ากับ2 พาย f ครับ โดยที่ f ตัวนี้โจทย์ให้มาคือ 1 กิโลเฮิรตซ์หรือว่า 1,000 เฮิรตซ์จากนั้นให้เราแทนค่าทั้งหมดลงในสมการครับ โดยผมจะแทนค่าพายด้วย 3.14 เพราะมันจะตัดกับค่าของกระแสไฟฟ้า 3.14 มิลลิแอมแปร์ได้พอดีเลยครับ สุดท้ายแล้วจะทำให้แรงดันไฟฟ้าตกคล่อมตัวเก็บประจุมีค่าเท่ากับ 1 โวลต์ครับ ข้อต่อมาครับวงจรไฟฟ้ากระแสสลับมีกระแสไฟฟ้าเท่ากับสมการ5ไซน์ 1000 ทีและมีแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมตัวเหนี่ยวนำเท่ากับ100ส่วนรูท2โวลต์จงหาค่าความเหนี่ยวนำของตัวเหนี่ยวนำครับ โจทย์ข้อนี้ให้แรงดันไฟฟ้า RMS มาเช่นกันครับแต่ให้กระแสไฟฟ้ามาในรูปแบบของสมการไซน์และเราจะหาค่าความเหนี่ยวนำจากสมการ V เท่ากับ IXL ดังนั้นเราต้องใช้กระแสไฟฟ้า RMS ครับซึ่งก็ไม่ยากนำกระแสไฟฟ้าสูงสุดหารด้วยรูท2ครับก็จะได้เป็น5รูท2จากนั้นเจ้าค่าความจุเชิงเหนี่ยวนำเนี่ยมีสมการคือโอเมก้า L ถูกไหมครับไม่ต้องมองไปที่ไหนไกลครับมันอยู่ในสมการกราฟไซน์ของเราเรียบร้อยแล้วครับโดยตำแหน่ง 1,000 ตรงนี้มันคือค่าของโอเมก้านั่นเองที่เหลือก็แค่แก้สมการเพื่อหาค่าความเหนี่ยวนำครับจะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 0.02 เฮนรี่ครับ ข้อต่อมาครับตัวเหนี่ยวนำขนาด 50 มิลลิเฮนรี่มีกระแสไฟฟ้าเท่ากับ3ไซน์ 60 ทีจงหาสมการความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวเหนี่ยวนำณเวลาใดๆครับ โจทย์ข้อนี้อยากได้สมการของแรงดันไฟฟ้าในรูปของค่าไซน์ครับจับเข่าคุยกันก่อนเลยครับจากคำว่า civil เนี่ยน้องรู้ว่าโหลดที่เป็นค่า L แรงดันไฟฟ้าจะนำกระแสไฟฟ้าอยู่ 90 องศาหรือว่าพายส่วน2เรเดียนครับดังนั้นหน้าตาคร่าวๆของแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวเหนี่ยวนำคือ VL เท่ากับ Vmax sin 60T บวกพายส่วน2ครับแต่สิ่งที่เราไม่รู้คือขนาดของแรงดันไฟฟ้าสูงสุดหรือว่า Vmax ครับดังนั้นจากสมการ V เท่ากับ IXL ถ้าเราใช้กระแสไฟฟ้าเป็นกระแสไฟฟ้าสูงสุดค่าแรงดันไฟฟ้าก็เป็นแรงดันไฟฟ้าสูงสุดด้วยเช่นกันครับส่วนความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำก็มีสมการคือโอเมก้า L และโอเมก้าตัวนี้ก็ไม่ต้องมองหาจากไหนครับดูที่สมการมันจะมีขนาดเท่ากับ 60 และค่า L ของเราจะมีขนาดเท่ากับ 50 มิลลิเฮนรี่ครับเมื่อแก้สมการแล้วจะทำให้แรงดันไฟฟ้าสูงสุดมีค่าเท่ากับ 9 โวลต์ดังนั้นสมการของแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวเหนี่ยวนำณเวลาใดๆเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ9ไซน์ 60T บวกกับพายส่วน2ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเนื้อหาเรื่องเฟสเซอร์ของเรา ซึ่งเนื้อหาใน part นี้ถึงแม้จะดูปวดหัวไปก็ตาม แต่มันเป็นเพียงแค่ฝนตกปรอยๆโหมโรงก่อนที่พายุใหญ่จะมาครับ ดังนั้นพื้นฐานเรื่องเฟสเซอร์เนี่ยคือความจำเป็นอย่างยิ่งก่อนจะไป part หน้าในเรื่องความต้านทานเชิงซ้อนครับสำหรับวันนี้ช่อง I Know Physics a Little ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ตั้งใจทบทวนดีๆนะ สวัสดีครับ